เครือหนึ่งเครือหนึ่งอ่ะถ้าเฮาเก็บเป็นต้นอ่ะมันได้เป็นโลเลยเด้นี่นี่เบิ่งจ้ะนะนี่
<laughs>
อันนี้มันก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเฮ็ดแล้วได้ผลผลิตนี่เบิ่งอยู่ใต้นี่เนี่ย
นี่ โอ้ดีนะครับเด้อ
แล้วก็งามนำ
แน่น
กินก็แซ่บ
ที่สำคัญได้ขายพร้อมนี่แหละ
ที่สำคัญก็ได้ขายพร้อม ถ้าบ่ลำบากไปต้องพรวนดินบ่ลำบากต้องหดบ่ลำบากหยังลงไว้ทีเดียวก็คือถาเบิ่งน้ำให้เพิ่นก็เก็บแค่นั้นเอง
ครับ
เบิ่งติล่ะหมู่บ้านก็เก็บนี่เบิ่งนี่หลายแห่งนี่เห็นบ่วิธีการปลูกแตงกวาเนาะค่ะในเม็ดแตงกวาเนาะค่ะเฮาก็บ่มเมล็ดโดยการเอาไปแช่น้ำอุ่นไว้ก่อนคืนนึงนะคะเอาออกมาใส่กล่องใสนะคะเหมือนกับที่เฮาบ่มสลัด เฮากลับไปไว้ในที่มืด2คืนเพิ่นก็จะออกงอกมาเนาะค่ะเฮากลับมาใส่ในฟองน้ำแบบนี้เลยค่ะแตงกวากับสลัดนะคะระยะเวลาที่การเอาลงกล่องมันจะอยู่ที่ประมาณ8มื้อ12มื้อ15มื้อประมาณนี้นะแล้วแต่ผู้ใดถนัดว่าสิลงตอนใดจังซี่นะคะ
การเจือจางปุ๋ย AB กับเจือจางใส่เหมือนสลัดนะครับเนาะ
แม่นค่ะเหมือนสลัดเลยค่ะ
3 มื้อถึง5 มื้อก็ใส่ได้แล้วนะครับ
แม่นค่ะ3มื้อถึง5มื้อก็ใส่ได้ตัวนี้ต้นกล้าปกติเนาะค่ะ ถ้าว่าผู้ใดกล่องบ่พร้อมเราสามารถเอาไปลงกล่องอนุบาลไว้ได้แต่ถ้าผู้ใดพร้อมแล้วเราก็สามารถลงกล่องได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะเราสิมาเบิ่งการลงกล่องให้เบิ่งเนาะค่ะ
เอากองกงมานะครับเอาถุงดังมาคุ้ม
แม่นค่ะ
นะครับ
เราก็จะใส่ปุ๋ยแบบนี้เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นผักไทยเนาะเราก็จะใส่เต็มแก้วแก้วต้นนี้ก็คือ3ออน
ครับ ครับ
ค่ะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้คือปุ๋ย A เนาะ ใส่ลงไปแต่เราบ่ได้กำหนดดอกเนาะค่ะว่าเราต้องใส่ A หรือ B ก่อนเราใส่อันใดก่อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ในเมื่อเราใส่ A เต็มเนาะค่ะเราก็ใส่ B เต็มคือกัน
ครับ
ใส่ลงไปค่ะ ใส่อย่างละแก้วเพราะว่าต้นนี้มันเป็นกองกุ้ง
คันผู้ใดคันพี่น้องที่ซื้อปุ๋ยจะห้าไปห้าสีมีแถมถ้วยตวงไปอยู่แล้วนะครับ
เราก็ใส่น้ำเลยค่ะ แม่นค่ะ
ผักทุกชนิดเลยนะครับเด้อว่าจะปลูกผักนี่อย่างในกองโฟมใส่นี่ก็คือใส่1ถ้วยตวงนะครับ
แม่นค่ะ
อย่างละ1ถ้วยตวง
นี่ค่ะเราก็ใส่ซ้ำนี่ก็พอแล้วเราก็เอาถ้วยปลูกมา ถ้วยปลูกจะเป็นสีขาวหรือสีเขียวก็ได้เนาะ
ครับ
เราก็มาดึงออกเลยค่ะเนี่ย ดึงต้นกล้าจากฟองน้ำเนาะค่ะนี่ก็ดึงออกมาจังซี่เลยค่ะ
ครับ
เนี่ยหากพื้นเห็นบ่ เราก็ลงเราขึ้นทั้งนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าใบมันยังบ่หลายเนาะ นี่ค่ะ นี่เราก็ อันนี้เนาะฟองน้ำให้มันอยู่เครื่องนึงค่ะเครื่องลงมาล้างเครื่องนึงเครื่องขึ้นมาถ้วยเครื่องนึงจังซี่นะเพื่อให้เพิ่นจับกับฟองน้ำค่ะนี่
ครับ
นี่จังซี่เลยค่ะ ทีนี้เฮาได้จังซี่แล้วเฮาก็ปิดฝา ถ้าแตงกวาเนาะค่ะเฮาใส่หูเดียวค่ะถึงสิเปลืองกองแน่ แต่กะมันก็ได้ผลนะคะต้นเพิ่นจะอิ่มงามเนาะค่ะใบเขียวใหญ่แล้วก็เป็นหน่วยดกเพราะว่าเพิ่นสิบ่ได้แย่งอาหารกัน แล้วถ้าเฮาใส่ต้นเดียวนี่เฮาสิบ่ได้เติมน้ำดู
ที่สำคัญก็คือเก็บได้ดนนะครับนะเก็บได้ดนกว่า
แม่นค่ะ
ใส่สองต้นนะครับ เพราะว่าแตงกวานี่ใช้เวลาปลูกก็คือ 1 เดือนเนาะ ปกติอีก 1 เดือนเนี่ยคือเก็บผลผลิตเต็มๆเลยนะครับ คันใส่ต้นเดียวนี่
แม่นค่ะ
นะครับ 1 เดือนปลูก 1 เดือนเก็บนะครับ
ตัวนี้อยู่ในแดดเนาะค่ะ นี่บ่ได้ใส่โรงเรือน 23 มื้อออกดอกค่ะ บัดนี้ก็ประมาณ 25 26 มื้อนี่เฮาเริ่มเก็บได้แล้ว
เราได้เติมน้ำเติมปุ๋ยไปรอบแล้วครับเนี่ย
ถ้าเพิ่นได้ 25 26 มื้อจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็จะเริ่มออกดอกออกผล ตอนนั้นน่ะน้ำมันจะลด ให้เฮาเติมน้ำกับเติมปุ๋ยค่ะ อันนี้มาเบิ่งว่าน้ำเพิ่นลดหรือยัง นี่ค่ะ นี่ลดแล้ว
สมมติว่ามันบกส่ำนี้ต้องเติมส่ำใด เติมให้พี่
อันนี้ก็คือต้องใส่น้อยๆนะคะ อันนี้เฮาก็เติมแค่นี้ เพราะว่าให้มันหล่อเลี้ยงซื่อๆนะเฮาบ่จำเป็นต้องเติมเต็มกล่องเนาะค่ะ
ครับ โอ้ แต่ว่านี่น้ำใสแล้วนะครับนี่ เบิ่ง นี่ครับ เห็นบ่ น้ำใสแล้วเด้อนี่ นี่ แสดงว่าฝนเข้านะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตก
แม่น มันอยู่ข้างนอกไง เฮาก็ใส่น้ำจั่งซี้แล้วค่ะ ถ้าเฮาใส่น้ำเนาะค่ะ ช่วงนี้เฮาบ่ต้องใส่เต็มเด้อ บ่ต้องใส่เต็มล้น เอาไว้ให้เพิ่นหายใจแหน่ค่ะ
ครับ
โอเค อันนี้ค่ะ ส่ำนี้
ครับ
เวลาที่เฮาเติมน้ำ เฮาก็เติมจั่งซี้ไปเรื่อย
เบิ่งสังเกตสีปุ๋ยก็ได้
แม่นค่ะ
จางๆนี่ต้อง
ปุ๋ยเพิ่นจะจางแล้วค่ะ นี่เบิ่งหน่วยเพิ่นนะคะนี่
เบิ่งนะครับเด้อ
เห็นบ่นี่ เดี๋ยวสิเก็บหน่วยให้เบิ่ง
อันนี้เก็บมาได้หลายรอบนี่ยัง
เก็บได้หลายรอบแฮง <laughs> หมู่บ้านเก็บ 16 โล
หมู่บ้าน
บ่แม่น 16 โล 16 แล้ว 17 18 พู้นแล้ว ก็เก็บกินแหน่ เก็บให้ผู้นั้นผู้นี้แหน่ แต่ว่าส่วนได้ขายน่ะ 16 โลเมื่อวานนี้
เดี๋ยวมื้อนี้สิลองเก็บให้เบิ่งว่าสิได้จักโล อันนี้ทั้งหมดจักกล่องครับเนี่ย
อันนี้ฝั่งทางนี้เนาะค่ะ มันสิได้เก็บก่อนเนี่ย ตัวนี้ 30 กล่อง การปลูกแตงกวาเป็นหยังบ่มีแมงบ่มีหยังนะคะ ให้เฮาเปลี่ยนที่ปลูกมันเหมือนกับว่าแมลงเพิ่นฮู้จั่งซี้นะคะ
ครับ
เพิ่นก็จะมากิน เห็นบ่ อันนี้คือย้ายออกมา มันก็จะบ่มีแมลงหลาย
มันก็ย้ายบ่ยากนะครับเด้อเพราะว่าแค่ยกกล่องโฟมไป
แม่นค่ะ ก็แค่ยกกล่องโฟมไปปลูกหม่องใดไว้ก็ได้ค่ะ
เออ นี่เบิ่งเด้อครับเด้อพี่ หลายเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อครับว่ามันสิได้จักโลนี่
หลายค่ะ นี่หน่วยกำลังเริ่มออกแบบหลายเลยล่ะ
ขนาดเก็บไปหลายรอบแล้วเด้อครับนี่ พี่ อ่ะ นี่ครับ นี่เบิ่งได้แล้วครับ
หน่วยงามพร้อมเด้
หน่วยงามเลยครับ
แซ่บหวาน
หน่วยส่ำนี้เก็บ พอเก็บยังนี่
จำบ่ได้ พอเก็บแล้ว
เก็บเลยบ่ แม่น มันยังเขียวๆอยู่นี่นะ
ถ้าเฮาเห็นคือ
เบิ่งเบิ่งพุ่น เพิ่นนอนอยู่พุ่น
ถ้า
เอเลดอาลาดเด้อเพิ่น
หน่วยที่อยู่ในแดดเนาะค่ะ เพิ่นจะขาว แต่ว่าถ้าหน่วยที่อยู่ในฮ่มเพิ่นจะเขียว
นี่เด้อครับ อยู่กลางแจ้งเลยฝนก็ตก
แม่นค่ะ
อยู่ตลอดเลยครับช่วงนี้
ฝนตกแฮงแต่งามเด้อค่ะนี่เบิ่ง
แมลงก็จังที่บอกเด้อครับ ย้ายที่ อันนี้บ่ได้ฉีดหยังเลยแม่นบ่
แม่น บ่ได้ฉีด
นอกจากปุ๋ย AB บ่ได้ใส่หยังเลย
ค่ะ
ใบก็บ่ต้องตกแต่งแล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กลางแจ้ง
มันอยู่กลางแจ้งแล้วค่ะ เฮาบ่ต้องไปแต่งมันแล้ว
แต่คันอยากให้งามกว่านี้ก็แต่งมันแหน่จักหน่อยเด้อครับ
มันเก็บง่ายถ้าเฮาแต่ง
แม่นครับ
มันสิแนมหาง่าย <laughs> ตัวนี้มันก็สิแนมหายากแน่ เพราะว่ามันอยู่ในใบเนาะ เฮาต้องเปิดหาเอานะ
ครับ
มันก็จะบ่ได้เลี้ยงใบเนาะ มันจะไปเลี้ยง
โอ้ แต่หน่วย เบิ่งพี่ พี่ พี่ ได้หรือยังนี่ เบิ่งเลี้ยงกันสับลาอยู่นี่ พี่ เบิ่ง พี่ เบิ่งนะครับพี่ สับลาบอยู่พี่
ถ้าแตงกวาได้ออกหน่วยแล้วให้เฮาเก็บทุกมื้อ ถ้าเฮาบ่เก็บทุกมื้อมันใหญ่แฮงค่ะ ถ้าเฮาอยากได้เก็บต่อเนาะค่ะ เฮาก็เฮ็ดลงต่อไว้เรื่อยๆ เพราะว่ามันอยู่ในกล่องมันบ่ได้ยากเหมือนเฮาปลูกในดิน ถ้าในดินเนี่ยเฮาย้านแบบว่าน้ำท่วมต้นมันสิเหลืองตายเนาะ
ครับ
ที่เขาเอิ้นว่าหยังนะ มันหึมน้ำนะ แต่ว่าอันนี้นี่บ่ต้องค่ะ บ่ต้องย้านเลย นี่ เห็นบ่คะ นี่ ดู
โอ้
นี่เฮาก็บ่ต้องซื้อกินแล้วค่ะ
ครับ
ได้ขายพร้อม
ตะกร้าหนึ่งแล้ว ฟับมา นี่ครับ
ได้หลายแฮง
เอาลองไปชั่งเบิ่ง จักโล
10 โลกว่า หักกะต่าออกก็เหลือประมาณ 10 โล
หักกะต่าออกก็ 10 โลแหละนะครับเนาะ
ประมาณ 10 โล
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ
จ้า
ขาดตกหม่องใดก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ